เหล่าทีมนักแสดงนะคะที่เรียกว่ารักธรรมชาติทั้งผู้พันเบิร์ด อั๋น วิทยาหลุยส์สก๊อตปีเตอร์นพชัยและเก๋ชลดานะคะก็ได้ไปร่วมใจกันปล่อยช้างพังที่ชื่อว่าวาเลนไทน์นะคะซึ่งถูกฝังไมโครชิปด้วยค่ะปล่อยที่ป่าอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองจังหวัดลำปางติดตามได้ในสกู๊ปรักชีวิตดูแลโลกค่ะ
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่เหล่าทีมนักแสดงก็ยังไม่ท้อถอยค่ะ ยังคงให้อาหารช้างพลังวาเลนไทน์ก่อนที่จะปล่อยช้างตัวนี้คืนสู่พื้นป่าใหญ่ ที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองจังหวัดลำปางค่ะ นั่นก็เป็นเพราะผู้พันเบิร์ด อั๋น วิทยา หลุยส์สก๊อต ปีเตอร์นพชัย และเก๋ชลดาเล็งเห็นความสำคัญของช้าง ที่หากได้คืนสู่ผืนป่า ก็จะช่วยสร้างสมดุลของระบบนิเวศ อย่างมูลช้างเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ และช้างยังขับถ่ายเมล็ดพันธุ์ที่กินเข้าไปสร้างเป็นต้นไม้ใหญ่เติบโตในภายภาคหน้า ซึ่งผลที่มนุษย์จะได้รับก็คือป่าเขียวที่เป็นเหมือนโรงงานผลิตออกซิเจนขนาดใหญ่ค่ะ
จริงๆแล้วเราจะปล่อยช้างไปสร้างความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็จะกลับมาสู่ตัวเรา พอธรรมชาติสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศที่ดีก็จะกลับมาสู่มนุษย์อยู่ดี นะครับ ผมก็เลยคิดว่าการปล่อยช้างหนึ่งชีวิตเนี่ยจะสร้างอีกหลายๆชีวิตเกิดขึ้นในโลกใบนี้ครับ
ที่สำคัญเหล่านักแสดงยังขอรณรงค์งดล่าหรือนำช้างมาเร่ร่อนตามถนน เพราะนอกจากจำนวนช้างในไทยจะลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องแล้ว ช้างยังเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง เป็นเอกลักษณ์ของไทยมาช้านานค่ะ จุฑาทิพย์ ภักดีกุล รายงาน